ดีค่ะ เอฟซี แฟนช่องสู่คู่สู่คน พบพ้อกันหลังเลขออกจ้า เป็นจังใดโชคหมานกันบ่เนาะ คือบ่ค่ะ จังๆ เลยพี่น้อง 90 ตรงๆ ตรงๆ คักบ่จ้า คักอีหลี คนฝันแม่นๆ 560 พี่น้อง ผู้ใดโชคผู้ใดหมานนำเพิ่นแน่เนาะค่ะ คิดว่าเพิ่นได้หลายล่ะค่ะพี่น้อง คิดว่าเพิ่นได้หลาย เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเลข 9 กับเลข 6 สิเป็นตัวเดียวกัน เพิ่นต้องซื้อ 60 ไว้คักๆ คิดว่าเพิ่นได้หลายค่ะ แต่ว่าก็ยังบ่ได้พ้อเพิ่นเด้อค่ะ หลังเลขออกสาวบ้านนาก็เลยมาเว้าสู่ฟัง หลายอาจารย์หลายคลิปพี่น้อง เข้ากันจังๆ เลย 9009 ศิษย์อาจารย์เนี้ยก็เข้า เจ๊หนองคาย อู้ หลายอาจารย์ค่ะ เลขลับสนามบินก็เข้า แล้วก็ผู้ใดได้เบิ่งแน่ค่ะ มื้อเช้านี้สาวบ้านนาได้ลงเนาะค่ะ สายด่วน สายด่วนเซียนอุบล แล้วก็ทางอัน คนบุรีรัมย์คนฝันแม่นน่ะ เพิ่นตีให้เลข 90 พี่น้อง คัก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  ผู้ใดโชคผู้ใดหมานแน่นอนจ้ะ เดี๋ยวสิเรียบเรียงให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ มื้อเช้านี้ สาวบ้านนาลงมื้อเช้านี้ เลขที่เพิ่นชอบเนาะ กะที่เพิ่นฝันว่าเลขออกตัวเก่า ตัวเก่า ที่เพิ่นผู้เฒ่ามาย้ำบอกว่าออกตัวเก่า เพิ่นก็ว่า 90 มันออกดุ 19 กับ 90 นี่มันออกดุ ทางคนฝันแม่นๆ เว้ามื้อเช้านี่นะจ้ะ แล้วกะเพิ่นว่าผู้เฒ่ามาทั้งสองเทื่อ เพิ่นก็เลยจับเป็นเก้า เพิ่นว่าผู้เฒ่าที่มาบอกเพิ่นน่ะ อันบ่แม่นคน เพิ่นเลยเอาศูนย์ใส่ เพิ่นก็เลยมัก 90 เอ้า ผู้ใดถืกก็ดีใจนำเพิ่นเด้อค่ะ ไปเป็นตัวเลขเซียนอุบลพี่น้องค่ะ อันนี้สูตรหวยที่เพิ่นตะปล่อยตะต่องวดเนาะ แต่ว่าโค้งสุดท้ายค่ะ สายด่วนโค้งสุดท้ายเดี๋ยวใส่เบิ่งเด้อ มื้อเช้านี้สาวบ้านนาได้ลงคลิปอยู่จ้ะ นี่สายด่วนโค้งสุดท้ายทางเซียนอุบล เพิ่นให้สาวบ้านนามาค่ะ เนี่ยค่ะ 90 ตรงๆ ตรงๆ เลยพี่น้อง ฟันเก้าเม็ดเดียว คักบ่จ้ะ ทางเซียนอุบลกะเข้าอีกแล้วงวดนี้จ้ะ สำหรับเซียนบุรีรัมย์คนฝันแม่นๆ โค้งสุดท้ายพี่น้อง อันนี้สูตรหวยเพิ่นเด้อค่ะ กะยังเข้าทิศเลขวิ่งกะยังบ่พลาดจ้ะ มื้อเช้านี้ผู้ใดได้เบิ่งแน่ โอ้ ขนลุกพี่น้อง เพิ่นได้บอกสาวบ้านนามื้อเช้านี้ บ่ได้สัมภาษณ์เพราะเพิ่นยากเนาะค่ะ ฝันน่ะ ไก่บินมาแล้วเพิ่นตีตาย เพิ่นให้มา 90 90 ตัวเดียวโคโลพี่น้อง สายด่วน คือมื้อนี้ล่ะ ที่สาวบ้านนาลงไป 90 ตัวเดียวพี่น้อง กะเข้าของเพิ่นจ้า เซียนบุรีรัมย์คนฝันแม่นๆ เนาะ โอ้ยจ้า ดวงเพิ่นเนาะค่ะ เอา เดี๋ยวสิเบิ่งอาจารย์เนี่ยกะเข้าจ้ะ ศิษย์อาจารย์เนี่ยกะเข้าเด้อค่ะ ไปที่ 90 ค่ะ 90 ตรงๆ เลยพี่น้อง บ่ได้กลับจ้ะ หลายอาจารย์กะเข้าเดินดีเด้อค่ะ แล้วก็เจ๊หนองคาย เจ๊หนองคายกะเข้าที่ 0990 จ้ะ เลขในตารางกะเข้า เพิ่นกะจับให้เนาะ 0990 ค่ะ สำหรับเซียนหนองคายเนาะค่ะ เซียนหนองคายนี่ ให้บนออกล่างพี่น้อง 06 ให้บนออกล่าง เสียดายหลายพี่น้องจ้า เนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นกะบอกอยู่ดอกว่าสูตรดั้งเดิมกะต่อยไว้แน่ แล้วก็เลขลับๆสนามบินจ้ะ เนี่ยค่ะ 60 ตรงๆ ค่ะ กะเข้า อุ้ย เข้าหลายอาจารย์เด้อค่ะ เดี๋ยวสิหยิบยกมาเว้าต่อ แต่ว่าก็รอติดตาม แล้วก็ปู่ลึกลับ ผู้ใหญ่ใจดี 90 กะเข้าของเพิ่นเด้อค่ะ 90 เลขผู้ใหญ่ใจดี 690 สามตัวตรงเลยพี่น้อง ป๊าด เพิ่นคือสิได้คักแท้น้อเนาะ จ้ะ กะนี่ค่ะ 690 สามตัวตรงๆเลยพี่น้องจ้า แล้วกะทางปู่ลึกลับกะ 09 เนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ หลายอาจารย์หลายเซียนเข้า รอเด้อค่ะ รอติดตามหลายๆอาจารย์หลายๆเซียน เดี๋ยวสาวบ้านนาจะติดตามให้ทุกเซียนละจ้ะ แต่กะทุกอย่างแล้วอยู่กับดวงเนาะ สาวบ้านนาบ่หมานดอกพี่น้อง เพราะหยังว่าติ เลขเข้าโครงการคนละครึ่งจ้ะ ถ้าเข้าโครงการคนละครึ่ง สาวบ้านนาจะบ่ซื้อหลาย กะจะบ่ซื้อเลยล่ะ แล้ว 90 เนี่ย ที่เลขสาวบ้านนาฝันได้เนาะ ที่สาวบ้านนาตี 19 แต่ว่ามีเอฟซีตีให้สาวบ้านนาเอา 0 ใส่เด้อค่ะ เพราะลงไปในน้ำที่สาวบ้านนาฝัน 019 สาวบ้านนาซื้อสามตัวค่ะ แต่บ่ตัดสองตัว เพราะว่า 19 กะมุดขี้ดินแก่นบ่ได้ 90 กะมุดขี้ดินแก่นบ่ได้ มันบ่เหลือตัวเลือกแล้ว กะเลยบ่ซื้อพี่น้องจ๋า เอาค่ะ กะตามนี้ กะหยิบยกมาให้เบิ่งเป็นแนวทางเนาะ หลายอาจารย์กะเข้าเลขวิ่งกะหลายอาจารย์อยู่เด้อ เข้าเลขวิ่งจ้ะ เด้อพี่น้องค่ะ สำหรับตัวเลขของคนฝันแม่นๆ 560 เนาะ ถ้าผู้ใดมีโชคมีหมาน เพิ่นขออย่างเดียว เจียดเงินบาท 2 บาท 10 บาท 20 บาท เอาไปทำบุญ บ่ว่าจะซื้ออาหารให้พ่อแม่กิน หรือว่าเฮ็ดอยู่วัด หรือว่าให้หมาให้แมวจรจัด หรือว่าหยอดตู้อิหยังกะอย่า หรือว่าซื้อปลาหน้าเขียงไปปล่อยกะอย่า ทุกครั้งเนาะค่ะ ที่ไปทำบุญ กะอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวร แล้วกะอุทิศ นึกแต่ว่าคนฝันแม่นๆ 560 เสริมดวงเพิ่นนำค่ะ หนุนดวงเพิ่นนำ เพราะว่าเพิ่นก็จะไปเฮ็ดบุญคือกัน เพราะว่าเพิ่นเป็นคนมีบุญหลายเด้อค่ะ คนฝันแม่นๆ 560 จับตาเนียมอยู่นี่ เพิ่นบอกคนถืกเลข โอ้ พี่น้อง หลายงวดติดกับความฝันเพิ่น เพราะเพิ่นเป็นคนเฮ็ดบุญจ้ะ เพิ่นเฮ็ดกับพ่อกับแม่อยู่บ้านดี เพิ่นเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ให้กินอยู่ดีสำบาย แม่นเพิ่นอด พ่อแม่บ่ให้อด ก็ถือว่าเพิ่นเลี้ยงพระในบ้านดีที่สุดแล้วกะ เพิ่นเข้าวัดเข้าวาแล้วเพิ่นสวดมนต์ทุกมื้อนำ สาวบ้านนาเชื่อว่าเพิ่นเป็นคนที่มีบุญอีหลีจ้ะ แล้วก็น้อยที่คนสิถืกเลขกับเพิ่นเด้อ ฝันได้ปานใดบอกคักๆปานใด คนที่บ่มีบุญกับเพิ่นก็บ่ได้ คือสาวบ้านนานี่ล่ะพี่น้อง งวดนี้เพิ่นก็บอก แต่ว่ารู้สึกว่ามันจ่ายเคิ่ง สาวบ้านนาก็เลยบ่เอาค่ะ เข้าโครงการคนละครึ่ง สาวบ้านนาก็เลยบ่เอา สาวบ้านนายังบ่มีดวงกับเพิ่นอยู่เด้พี่น้อง ขนาดไปทำคลิปเพิ่นอยู่เรื่อยๆ ก็ยังบ่มีดวงสมพงษ์กับเพิ่นอยู่ กะงึดคือกันล่ะจ้ะ ก็กดติดตามไปเด้อค่ะ กดติดตามเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เปิดค่าการมองเห็นเนาะค่ะ สาวบ้านนากะจะหยิบยก พยายามหยิบยกเอาตัวเลขของพี่น้องแฟนช่องเอฟซีหลายๆ คน อาจารย์หลายๆ อาจารย์ แล้วก็คนฝันแม่นๆ เนาะค่ะ บ่ว่าสิเป็นเอฟซีฝันแม่นๆ หรือว่าเอฟซีอยากแบ่งปันตัวเลขก็นั่นล่ะค่ะ แอดไอดีไลน์ QR code สาวบ้านนามาได้เนาะค่ะ เอาคลิปนี้หลังหวยออกค่ะ มาย้อนให้เบิ่งว่าอาจารย์ใดเข้าแน่ กะหลายอาจารย์ที่เลขวิ่งเข้าเนาะค่ะ ก็ขอโทษขออภัยหลายอาจารย์ที่บ่ได้นำเลขวิ่งเพิ่นเข้ามาเว้ามาฝากมาต้อน แต่ก็จะตามคือเก่าเนาะ เอาพี่น้อง ผู้ใดเฮงผู้ใดปังก็ดีใจนำค่ะงวดนี้ ผู้ใดบ่เฮงบ่ปังสู้ต่อค่ะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เป็นกำลังใจนำแน่จ้ะ เอาคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ ไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ